สวัสดีครับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับผม วันนี้พามาชมที่ดินนะครับมีทั้งหมดสี่แปลงนะครับมีแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับ ส่วนสามแปลงแรกนะครับติดกันแล้วก็แปลงที่สี่นะครับเนื้อที่สามไร่สองงานสี่สิบตารางวาจะไม่ติดกันนะครับมีคลองขั้นระหว่างกลางกับมีแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับขั้น แปลงนี้นะครับติดทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับเป็นเส้นที่ออกจาก แก้งค้อนะครับผมไปภูเขียวนะครับตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผม ก็รายละเอียดแปลงค่อนข้างครบนะครับผม แปลงที่หนึ่งนะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ก็แปลงที่สองก็หนึ่งงานเหมือนกันนะครับร้อยตารางวา ห้าแสนห้าหมื่น นะครับแปลงที่สาม สองงานห้าสิบแปดตารางวา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ส่วนแปลงที่สี่นะครับ ก็หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ล้อมรอบไปด้วย คลองนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีที่งอกเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งไร่นะครับ ราคานะครับ สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทครับ ก็บริเวณนี้นะครับผมจะติดทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับเป็นเส้น แก้งค้อไปภูเขียวนะครับแล้วก็ จะอยู่ฝั่งขาเข้าแก้งค้อนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นถนนสี่เลนนะครับ บริเวณนี้นะครับผมถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับก็จะมีรถเยอะอยู่แล้วนะครับ ส่วนเทศกาลช่วงนี้นะครับช่วงใกล้ปีใหม่พอดีท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะมี รถสัญจรนะครับเยอะมากๆนะครับก็คือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองถึงสามพัน คันนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับจะมีศาลาอยู่ด้านหน้าที่ดินนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับมีทั้งหนึ่งร้อยตารางวาหรือว่าหนึ่งงานนะครับ แปลงสองงานก็มีนะครับแปลงเนื้อที่สามไร่ก็มีนะครับ ที่ดินนะครับถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าต่ำกว่าถนนแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ภายในรัศมีหนึ่งกิโลนะครับก็จะมีโรงเรียนกวางโจนศึกษานะครับโรงเรียนบ้านหนองกุ้งร้านค้าตลาดแล้วก็ชุมชน ที่ดินนะครับรายละเอียดของที่ดินนะครับก็ สูงกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยสามสิบแปดเมตรหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับผมชื่อหยานะฮะ ก็ขอฝากแปลงนี้ไว้อีกแปลงหนึ่งครับใครเห็น ใครผ่านบ่อยๆนะครับแล้วเห็นนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็ขอจบการรีวิวแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ